สวัสดีค่ะ หมอจริงนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงซีรีส์ It's OK to not be okay อีกแล้วนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงในหัวข้อโรค Antisocial personality disorder ค่ะ โดยในวันนี้นะคะจะพูดถึงโรคนี้ส่วนในคลิปที่แล้วนะคะ หมอได้พูดถึงเรื่องท่า butterfly hug หรือว่าอ้อมกอดผีเสื้อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ในอาทิตย์หน้านะคะ หมอจะพูดถึงเรื่องออทิสติกนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูซีรีส์เรื่อง It's OK to not be okay นะคะ หมอจะเล่าสั้นๆว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วทำไมถึงต้องพูดถึงโรคนี้นะคะ ในซีรีส์นี้นะคะจะเป็นเรื่องของนางเอกโกมุนยองนะคะ ที่เขาเป็นนักเขียนหนังสือเด็กนะคะ โดยตัวเขาเองเนี่ยเป็นโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Antisocial personality disorder นะคะ ในคลิปนี้นะคะหมอจะพูดสลับกันนะคะ อาจจะพูดเป็นภาษาไทย หรือว่าอาจจะพูดเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นโรค Antisocial personality disorder ด้วยนะคะ ก็จะพูดสลับกันไปมานะคะ แล้วเธอเนี่ยก็มาพบกับผู้ชายนะคะ ซึ่งเป็นพระเอกของเรานะคะ ชื่อมุนคังแทนะคะ ซึ่งผู้ชายคนนี้นะคะเขามีพี่ชายที่เป็นโรคออทิสติกนะคะ และตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลทางจิตเวชนะคะ แล้วก็ทำงานในวอร์ดจิตเวชหรือว่าโรงพยาบาลจิตเวชนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเฉพาะว่าโรค Antisocial personality disorder นั้นคืออะไรนะคะ โดยโรคนี้ภาษาไทยนะคะ มันแปลว่าโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคมนะคะ เพราะว่า personality คือบุคลิกภาพใช่ไหมคะ disorder คือความผิดปกติหรือว่ากลุ่มโรคนะคะ แล้วก็ antisocial เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยคือต่อต้านสังคม แต่ว่าการต่อต้านสังคมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคน introvert หรือว่าชอบเก็บตัวนะคะ แต่หมายถึงคนที่มีบุคลิกลักษณะที่อาจจะทำตามใจตัวเองโดยที่ไม่คำนึงถึงผู้อื่น โดยหมอจะไปพูดถึงเกณฑ์การวินิจฉัยต่อไปนะคะสำหรับเกณฑ์การวินิจฉัยในวันนี้นะคะ หมอจะใช้ของ DSM V นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Diagnostic Statistical Manual of Mental Disorder นะคะ 5 ก็คือเลข 5 เพราะว่าตอนนี้มันเวอร์ชันที่ 5 แล้วนะคะ โดยเกณฑ์การวินิจฉัยนี้นะคะ ผลิตขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นการ list เอามาเป็นข้อๆเลยว่ามีเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีโรคทางจิตเวชหลายอันนะคะ โดยสำหรับโรค Antisocial personality disorder นะคะ เกณฑ์ข้อที่ A นะคะ คือต้องมีอาการ 3 ใน 7 ข้อดังต่อไปนี้นะคะ โดยข้อที่ 1 นะคะ คือไม่สามารถปฏิบัติตัวอยู่ในกฎหมายได้นะคะ อาจจะทำผิดกฎหมายแล้วก็ไม่สามารถทำตามกฎหมายได้นะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะโกมุนยองก็มีเลยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเราจะเห็นว่าชอบทำร้ายร่างกายคนอื่น ซึ่งอันนี้ก็ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ แล้วก็มีการผลักคนคนหนึ่งที่ตกลงบันไดจนถึงขั้นเขามีเลือดออกในสมองเลยนะคะ อันนี้ก็ติ๊กถูกเลยว่าโกมุนยองมีข้อที่1นะคะ ส่วนข้อที่2นะคะก็คือเสแสร้งหลอกลวง โกหกเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ อันนี้อาจจะดูแบบรุนแรงมากนะคะ แต่ว่าเราจะเห็นได้ตามข่าวทั่วไปนะคะ ว่าก็จะมีคนที่แบบหลอกคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะคะสำหรับโกมุนยองในซีรีส์นี้นะคะ หมอคิดว่าตอนที่เธอเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าแซงให้แฟนคลับมาถ่ายรูปกับเธอเพื่อที่เธอจะได้ขโมยปากกานะคะ อันนี้สำหรับหมอคิดว่าน่าจะเข้าข่ายตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีการเสแสร้งหลอกลวงเพื่อที่จะไปขโมยปากกานั้นมานะคะ ข้อที่ 3 คือหุนหันพลันแล่นไม่วางแผนล่วงหน้านะคะสำหรับอันนี้นะคะ คนที่เป็นโรคนี้นะคะ เวลาที่เขาแบบอยากจะทำอะไรเขาก็จะแบบทำเลยโดยที่ไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมา แล้วก็ไม่ได้คิดถึงผลกระทบว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับโกมุนยองหมอคิดว่าตอนที่เธอเนี่ยพอรู้ว่าพระเอกเนี่ยย้ายกลับไปบ้านเกิดนะคะ แล้วก็เธอก็รู้สึกว่าแบบฉันจะต้องตามไปเลย เธอก็ขับรถไปที่บ้านเกิดเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่จะตามมา เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีความปั่นป่วนในบริษัทหลายอย่าง เนื่องจากว่าเธอไปเหมือนมีเรื่องตอนที่งานเปิดตัวหนังสือของเธอนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังไปผลักคนตกบันไดอะไรนั่นอีกนะคะ แต่ว่าเธอก็ยังไม่ได้สนใจเรื่องงานนะคะ ก็แบบว่าขับไปหาพระเอกนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะทำให้เห็นว่าเธอเนี่ยค่อนข้างมีความหุนหันพลันแล่นค่ะ ข้อที่ 4 คือหงุดหงิดง่ายก้าวร้าวอาจทำร้ายร่างกายคนอื่นนะคะ อันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าโกมุนยองเนี่ยมีข้อนี้เลยนะคะ ข้อที่ 5 คือไม่สนใจความปลอดภัยตัวเองและผู้อื่นนะคะ อันนี้ก็เห็นได้ชัดจากหลาย ๆ ฉาก แล้วก็ฉากที่เธอไม่ได้สนใจความปลอดภัยของตัวเองนั่นก็คือตอนที่เธอโดนพ่อบีบคอเสร็จแล้วเธอก็เดินออกมาจากโรงพยาบาล โดยที่ทั้งตัวเนี่ยก็ไม่ได้หยิบมือถือมาไม่ได้หยิบกระเป๋ามา แล้วฝนก็ตก แล้วเธอก็ตากฝนในชุดที่แบบเป็นเดรสสีขาวแล้วก็บางน่าจะมีความหนาวด้วยนะคะ นั่นก็คือการกระทำที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง แล้วก็อาจจะไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่หมอพูดขึ้นมาเนี่ยหมอไม่ได้ไปว่าโกมุนยองว่าแบบเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมีเหตุผลในการกระทำของเขา อย่างตอนที่โกมุนยองโดนพ่อบีบคอเธอก็คงจะช็อกเพราะว่าตอนที่พ่อบีบคอเธอตอนเด็กๆเนี่ยภาพนั้นมันก็ผุดขึ้นมา ซึ่งเขาอาจจะตกอยู่ในสภาวะที่จิตใจถูกกระทบกระเทือนอย่างแรงนะคะ อย่างใครจะคิดว่าพ่อเนี่ยสามารถทำลายร่างกายลูกตัวเองได้ถึงขนาดนั้นและแน่นอนว่ามันก็จะยังอยู่เป็นบาดแผลในใจของโกมุนยองต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 คือไม่รับผิดชอบไม่ทำตามข้อที่ตกลงกันไว้ อันนี้หมอยังมองไม่ค่อยเห็นตัวอย่างเท่าไหร่ในตัวโกมุนยองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีซีรีส์ตอนถัดๆไปแล้วมีเหตุการณ์อะไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะสามารถเพิ่มเติมตรงนั้นได้ หรือว่าถ้าใครมองเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยค่ะ ข้อที่ 7 คือไม่มีความรู้สึกผิดแม้ว่าจะทำร้ายร่างกายผู้อื่น หรือว่าขโมยของจากผู้อื่นนะคะ อย่างโกมุนยองเนี่ยชอบหยิบของที่เป็นของมีคม หรือว่าแบบหยิบปากกาที่มันแบบแหลมๆอย่างเงี้ยนะคะ อย่างตัวตอนที่เธอหยิบตุ๊กตาจากห้องตรวจของผอ.โรงพยาบาลจิตเวชไป เธอก็ไม่ได้คิดถึงว่าคนที่ถูกขโมยนะเขาจะตามหาทั้งวันทั้งคืน คือไม่ได้คิดถึงจิตใจผู้อื่นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนที่มีบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคมเนี่ยค่อนข้างแตกต่างนะคะ คือเขาไม่ได้รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกยังไง นั่นคือสาเหตุที่เขาทำการกระทำเหล่านั้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าโกมุนยองเนี่ยมีอาการ 6 ใน 7 ข้อเลยนะคะ คือมีเยอะมากนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ข้อ B คือต้องมีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปนะคะ ทำไมถึงต้องมีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป นั่นก็เป็นเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยบางทีสมองส่วนหน้ายังไม่พัฒนามากพอนะคะ ทำให้เด็กเนี่ยอาจจะมีอาการหุนหันพลันแล่น หรือว่าอาจจะมีการทำร้ายเพื่อน เพราะว่าแค่อยากแย่งของเล่นกันอะไรแบบนี้ได้นะคะ ดังนั้นการที่จะวินิจฉัยคนที่มีบุคลิกภาพแบบผิดปกติเนี่ยต้องให้เขาโตก่อน คือรออายุแบบ 18 ปีขึ้นไป ถ้าเขายังมีอาการเหล่านี้นั่นแปลว่ามันกลายเป็นบุคลิกภาพของเขาไปแล้ว ไม่ใช่เป็นแค่อาการปกติของเด็กตามวัยที่อาจจะมีการแย่งของเล่นกัน หรือว่าอาจจะมีการขโมยของกันเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ข้อ C นะคะ คือมีอาการของโรค conduct disorder ก่อนอายุ 15 ปีนะคะ โรค conduct disorder คืออะไร คือโรคที่เด็กที่มีพฤติกรรมเกเรอันธพาล ซึ่งหมอจะไม่ได้ลงรายละเอียดในคลิปนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีการสอดคล้องกันว่าส่วนใหญ่เด็กที่เคยวินิจฉัยว่าเป็นโรค conduct disorder ตอนเด็กๆเนี่ย พอโตมาอาจจะกลายเป็นคนที่มี antisocial personality disorder ได้ค่ะอ้อแล้วก็หมอลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออาการ 3 ใน 7 ข้อนั้นนะคะ ควรที่จะมีก่อนอายุ 15 ปีนะคะ นั่นแปลว่ามันเป็นบุคลิกภาพที่มีมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็พอโตมายังไม่หายไป พอเกิน 18 ปีก็สามารถวินิจฉัยเป็นโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบนี้ได้ค่ะสำหรับประสบการณ์ของหมอเองนะคะ ที่หมอเคยเจอคนที่มีบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคมนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยภายนอกเขาจะค่อนข้างดูดีดูแบบ charming เนาะภาษาอังกฤษคือแบบเหมือนกับว่าน่าคบหาแล้วก็ดูมีนิสัยดีดูเป็นคนที่แบบมีความรู้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วพอได้ไปคบค้าสมาคมแล้วเนี่ยอาการต่างๆใน 7 ข้อนั้นก็จะออกมาว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกผู้อื่นนะอาจจะเป็นคนก้าวร้าวหุนหันพลันแล่นได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการอาจจะมีการควบคุมคนอื่น หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า manipulate นะคะ คือแบบเหมือนกับควบคุมว่าถ้าเป็นแฟนนะคะ ก็แบบไม่ให้แฟนแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้ หรือว่าไม่ให้แฟนออกไปเจอเพื่อนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้ววิธีการรักษาถ้าเกิดว่าเป็นโรคนี้จะรักษายังไงนะคะ คือต้องบอกก่อนว่ากลุ่มโรคบุคลิกภาพแบบผิดปกติเนี่ยสำหรับจิตแพทย์คือรักษายากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันกลายเป็นบุคลิกภาพไปแล้ว หรือว่ากลายเป็นนิสัยไปแล้วทำให้แก้ยากมาก และอย่างคนที่มีโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่รู้ตัวเอง คือไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นปัญหาอะไร สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ก็จะไม่พยายามที่จะไปหาหมอเพื่อแก้ปัญหาตรงจุดนั้นค่ะ วิธีการรักษาส่วนใหญ่จะใช้จิตบำบัดนะคะ แล้วก็อาจจะมีการใช้ยาร่วมด้วยในคนที่อาจจะมีโรคร่วมอื่นด้วย เช่น โรคซึมเศร้าหรือว่าโรควิตกกังวล นอกจากนี้คนที่มีบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคมเนี่ยยังพบได้ว่ามีการใช้สารเสพติดที่มากขึ้น อย่างที่เราเห็นในตัวโกมุนยองที่ชอบสูบบุหรี่นะคะ ก็วันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะรู้จักโรคนี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยหมอต้องบอกว่าสำหรับจรรยาบรรณจิตแพทย์เนี่ยเราจะไม่วินิจฉัยคนที่ไม่ใช่คนไข้ของเรานะคะ ดังนั้นการที่มีคนมาถามหมอว่าเอ๊ะคนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นโรคนี้หรือเปล่า อันนี้หมอจะตอบไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้มีการพูดคุยกับคนไข้ แล้วก็ไม่ได้มีการถามประวัติอย่างเบื้องลึกนะคะ แต่ว่าที่หมอเอา anti personality disorder วันนี้มาพูดกัน เพราะว่าในหนังอ่ะมันมีการบอกว่าโกมุนยองอ่ะเป็นโรคนี้หมอก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าหมอไม่ได้วินิจฉัย และก็ไม่ได้รับวินิจฉัยคนอื่นนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ตามแบบของตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โดยวันนี้นะคะ โรควันนี้นะคะ เอาใหม่ มุนคังแทแบบแปลเป็นภาษาคือเรียกแหละโดยสำหรับโรค anti social ก็จะทำให้เห็นว่าเธอเนี่ยมีเขาตกอยู่ในสภาวะที่แบบ ตอนที่เขาตกอยู่ในสภาวะที่จิตใจอาจจะ เพราะว่ามันกลายเป็นบุคลิกภาพ